น้ำแห้งผิดปกติครับวันนี้ เหตุการณ์นี้ประมาณ แปดเก้าปีเมื่อก่อน มันจะเกิดขึ้น
เนี่ยขัดน้ำหลังเนี่ยเป็นน้ำน้ำที่สองของ
บ้านเราเป็นน้ำไม่ไม่มีมีพัดหลวง พัดหลวงพัดหลวง
พัด
สิบบาท
มันก็ไม่ดีไงวะ ปักหัวเลยครับปักหัวเลย
ฤดูนี้น้ำก็จะแห้งขาด ทำให้เรือวิ่งเข้าในฟาร์มหอยก็ ลำบาก <laughs> แล้วก็มันยังมีเป็นดินเลนแต่ว่าปัญหาเนี้ยเราสั่งเรื่องขยะ เรื่องหลอดปูนซีเมนต์ ทำให้เรือติด สะดุดแล้วก็วิ่งไม่ได้ ต้องแก้ไขไปเรื่อยๆ เออของรอดนู่น เรือหมายเบิร์ดนี่
ของรอบนี้ ของรอบของเรานี่
อืม
เฮ้ยตอนนี้ขึ้นที่ได้เลย ขึ้นเทียบได้เลย
ได้
ก็เราเลยเราเล่น ค่ะ
อ๋อ เออโอเค รออยู่ไหนไหนมาเลย โอ้โหเหล็กลูกแพ้เต็มหนังคอเลยวะ เออ
รอเปิดว่ารอ
ครับนี่ก็บรรยากาศอย่างนี้ก็ไม่ได้หาชมได้ง่ายๆมันจะเป็นฤดู อ่าประมาณสักสองเดือนหรือว่าสามเดือนเนี่ย ที่จะแห้งอย่างนี้แล้วก็เดือนหนึ่งจะแห้งสักวันสองวันที่จะแห้งขาด เนี่ยแห้งมากกว่านี้คือแห้งตรงนี้ไม่มีน้ำเลย จะเห็นว่าเรือที่วิ่งอยู่เป็นดินเลน หลังร้องอะอยากแก่ผ้าจะต้องรัว อาจจะเลี้ยวยากมากเลน
หอยนางรม
เราเจอแล้วครับหนึ่งเกล็ดหอยนางรม
หอยนางรมที่นี่เขาเรียกหอยตะกรามตะกรามไม่ใช่หอยตะโกรม หอยตะโกรมกรามขาว หอยตะโกรมกรามขาว
ที่
วัสดุที่ทำมาให้ให้หอยอาศัยได้มีทุกอย่างโอ้ยกระเบื้องตัวปูโอ้ย ครับเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเหมือนปะการังเห็นไหมครับหลอดของหอยนางรมที่เป็นแท่งเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะเหมือนปะการังทำให้ปลามาอาศัยได้เยอะแล้วก็ไม่สามารถจะวางข่ายเป็นตะข่ายอวนได้ใช้เครื่องมือก็เป็นพวกเบ็ดสวิงสวิงครับที่ มันก็ทำให้ ระบบนิเวศสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ นี่คือปัญหาครับ
โอ้วันนาไม่แรงใจที่ด้านเลย
ไม่เป็นไงเราเอาดานถีบมา ครับนี่ก็คือบรรยากาศโดยทั่วไปที่มอง จากขนำนะครับนำขนำ ที่พักชั่วคราวนะครับ ฟ้าขโมย ไม่มีขนำก็เรียบร้อยครับ เห็นดิน เห็นดินเลนนะครับแห้งกว่านี้ ตรงนี้เมื่อก่อนก็ ใช้เลี้ยงหอยแครง พื้นที่ตรงนี้ใช้กันมาหลายเป็นร้อยปีแล้ว พื้นที่ตรงนี้หลายชั่ว รุ่นปู่ย่าตายายมา หลายชั่วคนเชียร์ที่เลี้ยง ครอบครัวเรามา นี่คือบรรยากาศที่ มานอนเฝ้าหอย นะครับ เห็นปลาเห็นปลากี่ตัวเห็นปลาบอก กี่ตัวเห็นหมดนะครับ นู่นผ่าแป้งหน่อย อืม อืม อืมตอนนี้น้ำเริ่มแห้งขาดเว้ย เดี๋ยวนี่นี่ผมได้แล้ว นี่
อย่าได้ดีหอย
นี่หอยตัวดำ ไม่หอยมันดำเนี่ย ฮะ ไม่หอยมันดำ ไม่หอยมันดำ หอยมันอยู่ในดิน หอยมันติดดินมันเลยดำ
ติดขี้เลน
แต่ข้างในไม่ดำนะแดงแดงแก่เนี่ยแต่ต้องต้องมาดู น้ำจิ้มจิ้มเลย เดี๋ยวไปขายก็ได้เลยสองร้อย ถ้าได้เยอะ ได้เยอะไหม โอ้โห กี่นาทีเนี่ยห้านาทีผ่านไปโอ้โห ไหวมันโกหก จริงจริงนาทีจริง ฟักเลนขึ้นไปดูดิฟักเลนดินเลนเนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นนะที่เนี่ยลงไปลึกเท่าไหร่ก็เป็นเลนนี้ทั้งหมดเลย พอน้ำแห้งแล้วว่าตกดินเลนดูดแล้วหายตัวลงไปใต้เลนนี้ได้ไม่มีดินนะ ไม่เที่ยวเอาไม้ปักฟักลงไปดูมันจะเป็นดินเลนนี้ทั้งนั้นเลย หอยอะไร
ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่รู้หอยอะไรไม่รู้ไม่รู้จัก แต่น่าจะกินได้มั้งหอยกินได้ถ้าไม่กินได้เขาก็เลีย เลียเลียดูก่อนหอยแล้วก็กิน
เอาลิ้นนี่เอาลิ้นลองชิมดู
อ่าใช่ อ่ารสชาติดีก็โอเค ดูรสชาติดิ
รสชาติมันจะเปรี้ยวๆหน่อยๆนะ
เออกินได้
มีกลิ่นสาบหน่อยๆ
โอเค เอาเลย พูดถึงหอยนางรมเนื้อโอ้ดูครับดูครับเยอะไม่เยอะคอยดูครับมันอยู่ที่เดียวนั่งที่เดียวอ๋อตรงชัดๆนะดูครับเยอะไม่เยอะเออ นั่นได้ไหม
อ่ะนั่นครับโอ้โห
โอ้โห อยู่เยอะจริงๆด้วยเอาไปกินไหม เราไปทานดู ตัวนึงเล็กอยู่ไหนวะ เราว่าหอยหนามนะมันมีไม่มีแค่นั้นนะมันมีหอยหนามนี้ด้วยเนี่ย
อ่า
เนี่ย
อันนี้อันตรายมากครับ
เออหอยหนามหรือหอยหนาม มันป้องกันตัวเองไม่ให้ไม่ให้มีอะไรแดกมัน ใครแดก
นั่นน่ะเยอะ
ได้เยอะเยอะเยอะ ที่เอามาจาก คนก่อนซื้อมาหวาน ไม่ใช่ซื้อเราไปหา คุณอาด้วยนะ โอ้ยได้เยอะดูเนี่ยมีกระแทกกระแทกกระแทกโอ้โห โลโลสองฝา ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่กด subscribe ขอบคุณที่แชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม